วันนี้อาม่าเข่งไม่สบาย เดี๋ยวก็หายละ น้องแกนก็เลยมาเยี่ยมเนาะ
เยี่ยมไม่มีหนูเลยเหรอ
น้องเกดด้วยไง อ่าต้องนวดอ่านวดนวดนวดยัง หอมแก้มอาม่าเข่งด้วยนะ
นวดเอง
ต่อไปนี้อาม่าเก่งต้องเชื่อฟังแล้วนะ
กินไขมันเยอะนะ
ต้องออกกำลังกายเดี๋ยวป้าซื้อจักรยานมาให้ปั่นที่บ้านเนี่ยนะปั่นกับที่ แล้วก็ซื้อ
ปั่นกับหนู
ใช่ ห้ามกินไขมัน
หนูบอกแล้ว
ดีมาก เกตแกนต้องเป็นคนสั่งแล้วนะ
ฮะ
เดี๋ยวป้าซื้อกระทะเทฟลอนไว้ให้ไว้ทอด ทอดแบบไม่ใช่น้ำมันกินปลา
โอเคแต่หนูก็ได้
รับทราบเนาะ
ก็กินขาหมูเลย
เกตกับแกนเข้าใจไหม
โอ้ยจะกินปากหมูเลยเหรอ
อืม
ปากหมูกว้างกว้าง
อ่าอ่ะแกนบีบเอามายังหอมแก้มเอามายังเราให้มาเอาเอามาเลยหอมแก้มเราหอมแก้มเรา
กระดาษ
หอมแก้มเอามาหน่อยเดี๋ยวปีนขึ้นไป
ไม่ตาหอมแก้มมามาไม่มาถึงตัว
อ่ะเกตเราไปแล้วเร็วเกตอ่ะ อืม